สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ไปกันที่ทีมอันดับ แปดสิบเก้า โลกนะครับ ประกาศ สามสิบ ชื่อดวลทีมชาติไทยชุดใหญ่ ฟีฟ่าเดย์ส เฮลิโอ ซูซานำทัพ ยี่สิบสาม แข้งบาเลน ชุดอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยที่ปทุมธานี เฮลิโอ ซูซา หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติบาเลน เผยรายชื่อ สามสิบ นักเตะที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยที่ บี จี Stadium ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมออกมาเรียบร้อยแล้ว โดยมีชื่อดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู ซายิด จาฟา ซายิด อาลาวี อัมมา โมฮัมเหม็ด กองหลัง อับดุลลา อัลฮาซา วาลิด อัลฮายัม อามิน บินอัดดี ฮามัด ซัมซาน อาเมด บูกามา อับบาส อายาต โมฮัมเหม็ด อาเดล อาเมด อับดุลลา ราชิด อัลฮูตี ซายิด เลดฮาอิซา กองกลาง อาลี ฮารัม มาดี อับดุลลาติฟ อัมมา จาฟา โอมา ซาเบอร์ ยาซิม อัลซาอิก อาลี มาดาน มาดี ฮูไมดาน โมฮัมเหม็ด มาฮูน คูมาอิล อาลัสวัต เอบราฮิม อัลคัตเตา อับดุล วาฮับ อัลมาลูด โมฮัมเหม็ด อับดุลวาฮับ ซายิด ซาอีด จามานราชิด กองหน้า อับดุลลา ยูซุฟ มาดี อับดุลจาบา และซายิด ฮาชิม อีซา โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ จะอุ่นเครื่องกับบาเลนที่ บี จี Stadium จังหวัดปทุมธานี วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ เอส พี นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ เผยฝ่าบาทฟาอิก ปัดเงินก้อนโตจากทีมเหนือเพื่ออยู่ฉลามชลต่อ หลังเข้ามาวาดลวดลายฝีเท้าให้กับชลบุรี เอฟ ซี ได้อย่างยอดเยี่ยม และสร้าง อิมแพค ให้กับแฟนบอล โดยเฉพาะการเป็นมากกว่าสถานะ เจ้าชายบรูไนที่มาพร้อมกับฉายานักเตะที่รวยที่สุดในโลก แต่ต้องการใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เหมือนคนทั่วไป แถมแทบไม่มีรายงานเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ให้กับสถานเอกอัครราชทูตบรูไนได้รับทราบสำหรับฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกีย ล่าสุดทีมข่าวบอลไทย ดอท คอม ได้รับรายงานว่าก่อนที่ฝ่าบาทฟาอิกจะตัดสินใจอยู่กับฉลามชลต่อไป มีสโมสรทางภาคเหนือเคยเสนอเงินเดือนให้มากกว่าทางชลบุรี เอฟ ซี ถึง สาม เท่า ทว่าเขาไม่สนใจ โดยให้เหตุผลว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องรองเท่านั้น แต่เขามีความสุขกับการใช้ชีวิตในถิ่นชลบุรีสเตเดียม ซึ่งอยากอยู่ต่อนานๆ ไม่ได้อยากอยู่แค่ปีนี้หรือปีหน้า อีกทั้งแฟนบอลก็ยังคอย support เขาอย่างดีด้วย สำหรับฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกีย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ลงเล่นให้ทัพฉลามชล ในลีกไปทั้งหมด สิบสี่ นัด ทำไป สี่ แอสซิสต์ ส่วนใน ระดับทีมชาติผ่านการติดทีมชาติบรูไนชุดใหญ่มาแล้ว หก นัด โดยเวลานี้เจ้าตัวอยู่ในระหว่างการพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งจะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นเดือนมิถุนายนนี้ โดยดาวเตะหมายเลข สิบเอ็ด ของฉลามชล เป็นบุตรของเจ้าชายเจฟฟรีย์โบเกีย พระอนุชาองค์เล็กของสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานันโบเกีย กษัตริย์ราชวงศ์บรูไน ซึ่งถูกสื่อต่างประเทศจัดอันดับให้เป็นนักเตะร่ำรวยที่สุดของโลก จากการจัดอันดับมาก้าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่มีทรัพย์สินราว สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หกแสนล้านบาท ส่วนข่าวต่อมาเจ้ายาตามสมทบลิวกิว ยืนยันปล่อยตัวสิทธิโชค ช่วยช้างศึก ยู ยี่สิบสาม บูเอเชีย เอฟ ซี ลิวกิวสโมสรต้นสังกัดของสิทธิโชคพาโส แถลงยืนยันปล่อยตัวดาวเตะรายดังกล่าว เข้าสมทบทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ความเคลื่อนไหวของการเตรียมทีมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ที่จะลงฟาดแข้งในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ล่าสุด เอฟ ซี ลิวกิว ทีมจาก เจ ลีก สอง ของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้ายะสิทธิโชคพาโส ดาวเตะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ได้ออกมาแถลงปล่อยเจ้าตัวเพื่อบินมาช่วยทีมอย่างเป็นทางการ โดยหลังจากที่สิทธิโชคพาโสมีชื่อเป็น ยี่สิบเอ็ด คนในการลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง และจากการแถลงปล่อยตัวครั้งดังกล่าว จะทำให้เจ้าตัวเตรียมบินมาช่วยทีมในทันที หลังจากที่ก่อนหน้านี้โค้ชโย่งได้นำลูกทีมเดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถานแล้ว ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในรายการฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม มีดังนี้ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ณ บุญยอดกอสเตเดียม ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติไทย ณ บุญยอดเกาะสเตเดียม และ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทย ณ ปักตากอ มากาซี สเตเดียมนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ดาวทองปิดจ็อบ ซ้อม ยู เอ อี บุกอุซเบย์ ซ้อมทันที รอล้างตาช้างศึก ดาวทองเวียดนามปิดจ็อบซ้อมที่ ยู เอ อี ยกพลเข้าอุซเบย์แล้วนะครับ ลงซ้อมวันนี้ รอประเดิมสนามเจอไทย ศึก ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชีย โดยช้างศึกหนุ่มทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี เตรียมแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โปรแกรมเตะกลุ่ม ซี ของทีมชาติไทย วันที่ สอง มิถุนายน เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา พบกับเวียดนาม วันที่ ห้า มิถุนายน เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา พบกับมาเลเซีย และวันที่ แปด มิถุนายน เวลา ยี่สิบ นาฬิกา พบกับเกาหลีใต้ ส่วนเวียดนาม คู่แข่ง ด่านแรกของไทย กุนซือหน้าใหม่ กงอกยุน ที่มาคุมแทนปาร์คฮังซอ พาทีมไปซ้อมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บินเข้ากรุงทัชเคน เมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พร้อมกับลงฝึกซ้อมมื้อแรกในอุซเบย์ เมื่อ สามสิบ พฤษภาคม ขณะที่ทีมไทยเดินทางทรหด สิบเจ็ด ชั่วโมง ถึงอุซเบย์วันนี้ สามสิบ พฤษภาคมเช่นกัน ซึ่งตามกำหนดการจะซ้อมทันที ทีม ยี่สิบสาม ปีไทยกับเวียดนามเพิ่งเจอกันในศึกรอบชิงชนะเลิศซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งเวียดนามชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ไปทันที